ตายฮะเพราะกลัวว่าดินมันจะมาทับอาคารนะครับ
หลายๆวันนะครับนะ มันก็เลยทำให้เกิดดินสไลด์ เมื่อเกิดดินสไลด์เสร็จต้นไม้ก็จะ ล้มลงมานะครับ ล้มลงมาพาดสายไฟแล้วก็ ทำให้ต้นไฟเสาไฟฟ้าเนี่ยล้มลงมาแล้วก็ทำให้หม้อแปลงระเบิด ทำให้ล้มไปสองต้นเลยนะครับ ตรงนี้หนึ่งสองตรงนี้นะครับ
นี่ฮะส่วนความเสียหายคุณผู้ชมก็คือเสาไฟฟ้าเนี่ยหักไป2ต้น แล้วก็หม้อแปลงระเบิดนะครับก็เลยต้องแจ้งไปยังการไฟฟ้าให้มาซ่อมแซมจะได้ทำให้ไฟฟ้ากลับมานะครับซึ่งคาดว่าถ้าฝนตกลงมาอีกเนี่ยก็อันตรายนะอาจจะมีดินสไลด์ลงมาแล้วทำให้ต้นไม้ไหลลงมาแบบนี้อีกนะครับตอนนี้ก็เลยสั่งว่าให้เข้าไปตัดต้นไม้บางส่วนออกแล้วเพื่อความปลอดภัยนะครับ พาไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดน่านกันบ้างนะครับบอกว่าทนไม่ไหวนะครับสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเรียกได้ว่ากว่าจะปิดจริงๆเนี่ยก็ตีหนึ่งตีสองแถมเสียงเพลงเนี่ยดังอย่างต่อเนื่องนอนไม่หลับแล้วที่บ้านเนี่ยมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้วยถึงขั้นทนไม่ไหวต้องไปส่งโรงพยาบาลนะครับเราพาไปดูครับนี่เป็นป้ายผ้านะครับที่ชาวชุมชนบ้านดอนสวรรค์ตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดน่านครับเอาไปติดเอาไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็ตามถนนกลางหมู่บ้าน นะครับโดยป้ายข้อความส่วนใหญ่เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยมาจัดการกับสถานบันเทิงที่ตั้งอยู่ใกล้ชุมชนนะครับ ก็นี่ฮะเป็นป้ายที่ติดเอาไว้เห็นไหมฮะไม่เอาร้านเหล้าเสียงดัง นี่ทำเอาชาวบ้านนอนไม่หลับครับบอกว่าเปิดให้บริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดบางวันเนี่ยเปิดตีหนึ่งตีสองก็ยังไม่ปิดฮะ ตอนนี้หมู่บ้านดอนสวรรค์ชาวบ้านเขาบอกว่ามันไม่สวรรค์เหมือนชื่อซะแล้ว เขาบอกอย่างกับดอนนรก เป็นหมู่บ้านหมีแพนด้าไปแล้วเพราะอะไรนอนไม่หลับฮะขอบตาคล้ำ
โอ้มีแพนด้าเลยเหรอ
มีแพนด้าฮะ บางวันกว่าจะได้นอนตีสองตีสามเพราะต้องรอให้สถานบันเทิงปิดบริการก่อน ที่หนักกว่านั้นเนี่ยคือบางบ้านมีคนสูงอายุมีผู้ป่วยติดเตียง หลายคนก็เกิดความเครียดสะสมจนลูกหลานต้องพาไปโรงพยาบาลแล้วหลายครั้งครับ
คุณอยากจะทำการค้าคุณต้องทำเสียงแค่ มันอยู่ในหันเสียง บ่ดังมากมันก็จะโอเคนี่มันบ่ใจครับ
ดังแหมดังเกินเวลาแหม
ครับดังเกินเวลาคือมันซับเป็นเสียงเบสเนี่ย มันดังมันแน่นเขาอกตึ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 กแล้วก็ กระจกนี่เมียนวันหนึ่งกระจกสั่นแปะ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 เลย ทนไม่ไหวโมโหจะเนี่ยจะได้
ทางด้านกายภาพ
พอเจอเบสหนักๆเข้านี่มันตึกๆนะใจมันสั่นนะฮะ ขณะที่สาธารณสุขจังหวัดน่านครับนายแพทย์วรินทร์เทพเชื้อสำราญ ท่านบอกว่าเสียงดังจากสถานบันเทิงที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ชาวบ้านในเวลากลางคืนก่อให้เกิดผลตามมาหลายอย่างครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่แล้วอาจจะทำให้เกิดภาวะเครียดจนส่งผลไปถึงโรคที่เป็นอยู่อย่างเช่นโรคหัวใจก็อาจจะกำเริบ